สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องบ้านเรานะครับ วันนี้เราจะพาไปไกลถึงปลายด้ามขวานของไทยนะครับ ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพื้นที่เล็กๆ ที่ตอนนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลาง ของการถกเถียงเรื่องการพัฒนาและสิทธิของชุมชนครับผม
ใช่ครับที่จะนะไม่ได้มีแค่ทะเลสวยๆหรืออาหารพื้นบ้านอร่อยๆเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องใหญ่ ที่กำลังถูกพูดถึงทั่วประเทศ เรื่องโครงการโรงไฟฟ้าและนิคมอุตสาหกรรมที่หลายคน บอกว่าจะพลิกชีวิต คนในพื้นที่ แต่บางคนกลับกลัวว่าจะพลิกชีวิต จนไม่เหลืออะไรเลยครับ
ครับผมและกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเกิดของเขานะครับ ก็คือกลุ่มจะนะรักถิ่นนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูให้รู้ว่าพวกเขาเป็นใครทำไมถึงสู้และตอนนี้เรื่องราวดำเนินไปถึงไหนแล้วครับผม
ต้องย้อนกลับไปเมื่อราวปี 2558 ถึง 2559 ครับ ตอนนั้นภาครัฐมีแนวคิดสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวล ให้พื้นที่ตำบลคูและตำบลขุนตัดหวาย ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรและประมงดั้งเดิม ชาวบ้านเริ่มกังวลว่ามลพิษจากโรงไฟฟ้า และการใช้พื้นที่จะกระทบต่อแหล่งน้ำและอาชีพหลักของพวกเขา
ครับผมจากจุดเล็กๆนะครับของความกังวลนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการภาคประชาสังคมที่เข้มแข็ง ชาวบ้านรวมตัวกันขึ้นมาในชื่อจะนะรักถิ่นนะครับผมเพื่อคัดค้านโครงการอย่างสันติ โดยใช้ข้อมูลวิชาการการทำเวทีสาธารณะ และการรวมพลังของชุมชนเป็นเครื่องมือสำคัญ ว่าหมายของพวกเขาไม่ใช่การต่อต้านรัฐนะครับ แต่เพื่อปกป้องสิทธิของชุมชนตามรัฐธรรมนูญ และเรียกร้องให้การพัฒนาทำไปอย่างโปร่งใสและยั่งยืนครับผม
หลังจากนั้นไม่นาน กลุ่มนี้ก็ขยายเครือข่ายไปทั่วอำเภอ มีแกนนำหลายคน เช่น มูฮัมหมัด ลาเมาะ
กำนันสุเบศหลีเหร็มนะครับ
และหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจที่ช่วยให้ข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ แก่ชาวบ้าน พวกเขายึดแนวทางการต่อสู้เชิงสร้างสรรค์ เน้นใช้ข้อมูล ความจริงและสันติวิธีเป็นหลัก
ครับผมเรียกได้ว่าจะนะรักถิ่นนะครับไม่ใช่แค่การประท้วง แต่เป็นขบวนการของประชาชนที่ลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเกิดอย่างมีเหตุผล มีข้อมูลและมีความหวังครับผม และตอนนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราจะไปติดตามสถานการณ์พื้นที่จริงกันครับ กับคุณสราญวุฒินะครับ ผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราที่อยู่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาในตอนนี้นะครับผม
ครับคุณวิริยะคุณอัศนี ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านท่าหินนะครับตำบลคู ที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ต้นน้ำของโครงการไฟฟ้าเดิม และยังอยู่ในเขตที่ภาครัฐวางแผน และพัฒนานิคมอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ทำประมงพื้นบ้านรายได้มาจากทะเลและเกษตร พวกเขากลัวว่าหากโครงการอุตสาหกรรมเกิดขึ้นจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแหล่งน้ำและอาชีพคนรุ่นต่อไป เราจะมาถามความคิดเห็นของคนในพื้นที่นะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ผมว่าอีกหน่อยจะไม่มีทะเลให้หาปลาเหมือนเราทุกวันนี้ครับ
ครับ แม้จะมีแรงกดดันแต่กลุ่มจะนะรักถิ่นยังยืนยันเดินหน้าอย่างสงบ เช่น การเดินเท้าจากสงขลาเข้ากรุงเทพ เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลในปี 2563 และ 2564 ผลจากการเคลื่อนไหวทำให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทบทวนและชะลอโครงการไว้ก่อน สะท้อนถึงพลังของประชาชนที่ใช้สันติวิธีกดดันรัฐได้อย่างสร้างสรรค์
หลังจากการชุมนุมครั้งนั้น
เงียบนะ
รัฐบาลให้คำมั่นว่าจะทำการประเมินผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ หรือ SEA อย่างโปร่งใส แต่ในเวลาต่อมาก็เริ่มมีข่าวว่ารัฐจะกลับมาเดินหน้าโครงการอีกครั้ง โดยอ้างว่าจะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
ครับผมกลุ่มจะนะรักถิ่นนะครับยังคงติดตามตรวจสอบและตั้งคำถามอย่างต่อเนื่องครับเพราะสำหรับพวกเขาสิทธิชุมชนไม่ใช่สิ่งที่ต่อรองได้นะครับแต่สิทธิพื้นฐานที่ประชาชนควรได้รับในการมีส่วนร่วมตัดสินในอนาคตของบ้านตัวเอง ในด้านผลกระทบนะครับกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบไม่น้อยครับผมด้านการเมืองก็ทำให้รัฐต้องทบทวนกระบวนการอนุมัติโครงการขนาดใหญ่และจุดประกายให้หลายพื้นที่ทั่วประเทศลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตนเอง ด้านสังคมทำให้เกิดการรวมพลังของภาคประชาชนเกิดเวทีพูดคุยสาธารณะและทำให้สิทธิชุมชนถูกพูดถึงในระดับประเทศ ด้านเศรษฐกิจโครงการที่ชะลอไว้ทำให้เกิดการพิจารณาความคุ้มค่าและแนวคิดพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้นในระยะยาวครับผม
เรื่องของจะนะรักถิ่นอาจไม่ใช่แค่การคัดค้านโครงการ แต่คือการยืนยันว่าการพัฒนาที่แท้จริงต้องเกิดขึ้นโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
บางทีเสียงเล็ก ๆ จากปลายทะเลใต้ อาจดังพอจะสะกิดให้ทั้งประเทศหันมาฟัง
เพราะการพัฒนาจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อทุกเสียงได้รับการรับฟังอย่างเท่าเทียมครับผมครับและทั้งหมดนี่คือรู้จริงเรื่องบ้านเราขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ
ครับ